ถึงแล้ววันนี้พี่มิกจะมาตกปลากูไก่ก็จะเก็บผักป่าข้างหน้านะคะเป็นดงกระเทียมป่าเพิ่งขึ้นต้นอ่อนๆเนี่ยกำลังอร่อยเลยอะ รองเท้าบูทนะคะเพราะว่าต้องลงไปในแม่น้ำ ลงไปที่ริมแม่น้ำเพื่อตกปลากูไก่จะไม่ไปด้วยนะไม่เคยไปด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันไม่น่าไปยังไง มันมีแต่น้ำอะทุกคน ดูขยะ อุ้ยน้ำตรงนี้ลึกฮะ น้ำแรงด้วย ใช่ ฝนมันเพิ่งจะตกไป เนี่ยเขาก็จะเดินเลาะริมแม่น้ำนะคะ นี่คือแม่น้ำนะ ไม่ใช่ลำห้วยลำธารนะคะ เลาะริมไปเรื่อยอย่างเงี้ย ไม่มีรถวิ่งวิ่ง หูยต้นอ่อนๆแบบนี้อร่อยเลยค่ะทุกคน ถ้าตอนมันขึ้นเยอะๆนะคะ ใบสีเขียวนี่แบบเห็นชัดมากกูไก่ขึ้นทางนี้เลยก็แล้วกัน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ มันกำลังขึ้น กระเทียมป่ามันจะชอบที่แฉะชื้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วพร้อมมากเลยมีดลุยกันเลย โอ้ยมีดอย่าถลาย นี่ต้นอ่อนๆขาวๆหวานมากนะคะ ดึงไม่ได้นะคะถ้าดึงเนี่ย มันจะหลุดมาแบบ มันทิ้งความอ่อนไว้ข้างในอ่ะ มันไม่มีหัวนะคะมันจะเป็นรากนะ รากมันลึกมากเลย นี่ได้มาแล้วนะคะ ที่มีรากติดมาด้วย หัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆต้นหอมเลย กระเทียมป่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่หวานอร่อย แล้วก็นุ่มมากด้วยนะ ปรุงอาหารสุกง่ายนะคะ หินเยอะมากเลยนะคะ มันขึ้นตามหินนี่เพียบเลยอะ โอ้ย จะปักมีดไปตรงไหน มีเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลย ไปปีนขึ้นมาอีก ดอกไม้ป่าสวยมากเลยนะคะ รู้สึกเขาจะเรียกดอกระฆังเงินระฆังแก้วจำไม่ได้แล้วแต่มีพิษนะ มีเป็นดงเลยเหมือนกัน ไอ้พวกนี้มันขึ้นแซมกับกระเทียมป่าแต่ว่า มันขึ้น ในระดับที่สูงกว่ากระเทียมป่านะ นี่นะคะดอกแล้วก็ต้นของมัน มันแห้งดีนะคะตรงนี้ <laughs> น้ำหลายรอบเลยเต็มไปหมดเลยอะ แต่โซนนี้มันแห้งหน่อย มันจะ เอาดินออกง่ายหน่อยนะคะ ตะขาบตะขาบใครเห็นตะขาบตัวเล็กเลื้อยผ่านไปบ้าง ตกใจหมดเลย ข้างล่างนะคะตำรวจ เรียกตรวจพี่มิก ว่ามีใบอนุญาตตกปลาไหม หรือว่าตกปลาผิดไซส์มาหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหมพี่มิกยื่นอะไรให้อ่ะ ตกปลาที่นี่ต้องมีใบอนุญาตนะคะเสีย รายปี พี่มิกเรียกแล้วนะคะได้เยอะพอสมควรเลยนะทุกคน นี่ เยอะเลย เดี๋ยวไปอวดที่บ้านนะคะหลังจากที่ล้างสะอาดหน่อขาวๆน่ากินแล้วนะคะ หลงนี่ <laughs> โคตรลำบากเลยอ่ะ จะลื่นไหมเนี่ย ใกล้ๆถนนนี่เต็มเลยนะคะกุ๊กไก่เลือกที่จะขึ้นไปเก็บข้างบนนู่น จะให้ดูกระเทียมป่าที่ล้างกว่าจะเสร็จนะคะเมื่อคืน สวยมากต้นอ่อนๆขาวๆน่ากินมากแบบนี้นะคะกำลังหวานๆเลยนะเดี๋ยวมาทำเมนูอร่อยกันนะคะ เยอะมากนะคะล้างเมื่อคืนตั้งนานน่ะกว่าจะเสร็จ อ่อนๆหวานๆน่ากินมาก เจ้ากระเทียมป่าพวกนี้เอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะคะเหมือนกับที่เราทำกับเมนูกุ้ยช่ายไม่ว่าจะเอาไปทำขนมกุ้ยช่ายกุ๊กไก่ก็ทำทุกปีเลยนะเอาไปผัดกับตับผัดกับกุ้งผัดกับเนื้อสัตว์เอาไปดองเอาไปทำกิมจิเอาไปผัดไฟแดง แล้วแต่จะสรรหาเมนูไหนแบบที่ชอบเลยแต่วันนี้กุ๊กไก่จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุ๊กไก่จะเอามาทำเมนูอะไร เมนูแรกนะคะเดี๋ยวจะหั่น ให้มันเล็กสักหน่อย หั่นกระเทียมเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วใส่กระทะแล้วก็ไปทำอะไรต่อหลายๆอย่างเลยจนมืดนะคะ อันนี้คือพริกแล้วก็กระเทียมเอาไว้ทำอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวจะมาทำเมนูนี้ก่อนกุ๊กไก่จะทำไข่เจียวกระเทียมป่านะคะ
Oh, un mio amico ha messo sulle galline 2,50 euro se uova le fa.
ฮะ
È prese bene 2,50 euro se uova. Ma poi c'ha delle galline che fanno l'ova un po' rosa, perché sono
Allora compralo, amore.
un po' celestina, verdina, ce n'ha diverse razze, perché la sua nipote gli ha voluto, a lui gli ha fatto.
Quale? Quello che siamo andati su a...
No, no, tu l'hai mai visto, te. È quello che fa il vino anche, che ogni tanto mi regala il vino, che fa lui, è amico anche di Biff.
E sì, gli ho detto, Dio, ma le vendi? Ho detto, ma ora ne stanno facendo, ora iniziano un po' a farle, ce l'ha messe ora.
Quante galline?
Sei galline e due papere c'ha.
ฟังพี่มิกคุยเพลินเลยลืมใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันกะให้พอดีนะคะ เมนูไข่เจียวกระเทียมป่าเป็นหนึ่งในเมนูโบราณเลยนะ ที่เขาทำกินกันในแถบชนบทนะคะเพราะว่าเจ้ากระเทียมป่าพวกนี้มันจะขึ้นเฉพาะบนภูเขาเท่านั้น แต่วันนี้กุ๊กไก่จะทำไข่เจียวกระเทียมป่าแบบลูกครึ่งไทยอิตาเลียน เพราะว่าถ้าเป็นเมนูอิตาเลียนเขาจะใส่แค่เกลือนะคะ แต่เป็นเมนูไทยเราก็ต้องน้ำปลาจ้ะ นิดนึงเพราะว่าเราใส่ซีอิ๊วขาวไปในไข่แล้วเนาะ ชาวอิตาเลียนเขาจะไม่ใช้ซอสต่างๆพวกนี้นะคะอาหารของเขาจะปรุงแค่เกลือพริกไทย จะไม่มีซอสเหมือนกับของบ้านเรา เบาแก๊สหน่อยนึงแล้วก็ ไข่ราดลงไป สองอันเลยโอ้ยโดนกระทะร้อน <laughs> โอ้ยดูดีน่ากินมากเลย ที่รัก
Ciao.
นี่เสร็จแล้วดมดิ
Si sente da laggiù l'odore della...
หอมไหม
Sì.
กระทะใบเดิมนะคะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง พริกกับกระเทียม เดี๋ยวขอเปิดเครื่องดูดควันหน่อยนะคะ กลิ่นจะคลุ้งบ้านแล้ว แล้วนะคะกระเทียมป่าทั้งสองเมนูในวันนี้ ผัดไฟแดงกระเทียมป่า ไข่เจียวกระเทียมป่าและยังมีต้มกระดูกหมูกับแตงกวาดองที่ใช้แทนผักกาดดองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกระเทียมป่าเหลืออีกเพียบเลยพี่มิกอยากกินขนมกุ้ยช่าย เดี๋ยวรอดูนะกุ๊กไก่จะทำขนมกุ้ยช่ายแล้วก็เมนูอะไรอีกบ้างนะคะ น่าจะกุ้ยช่ายอย่างเดียวหรือเปล่าพอผัดแล้วมันก็ยุบหมดนะเนาะ กุ๊กไก่จะกินก่อนนะคะ นี่แบ่งไข่เจียวมา เพราะว่าพี่มิกยังไม่กิน กุ๊กไก่ไม่สามารถรอกินพร้อมเขาได้นะ เพราะว่ามันดึกเกินไปนะคะ นี่ของกุ๊กไก่เมนูกระเทียมป่า ขอไข่เจียวก่อน ไข่เจียวลูกครึ่ง อร่อยมาก อร่อยมาก มันก็ให้อารมณ์คล้ายๆกุ้ยช่ายนะคะ กระเทียมป่า ไม่ได้ผัดไฟแดง หวาน ต้นมันอ่อนเหมือนหวานมาก เผ็ดแต่พริกก็เยอะเลย กระเทียมป่าสามารถกินสดได้นะคะ ไปแกล้มส้มตำก็อร่อย กินกับน้ำพริกก็อร่อย ทำเมนูไหนก็อร่อยอะ ถึงตาพี่มิกกินบ้างแล้ว แล้วก็ลูกเพิ่งกลับมาจากเรียน แล้วเนี่ยกินกับเขาป่ะ ไม่ค่ะมาม่าหนูนอนอยู่ห้ามกวนนะคะ พากเสียงสายไหม ก็ต้องให้นุ่มนวลเชอรี่เขามีชื่อเล่นเป็นภาษาไทยนะ
Omaggio, eh?
ค่ะ ชื่อสายไหม
ทุกวันนะคะ
Buono, si sente l'aglio, eh. Buona, però. Si sente.
อร่อยเนาะ
Mm. Ma poco si sente il sapore, eh.
พี่หวานบอกหนูชื่ออ้วน มันได้เหรอ เปิดไฟแสบตา อุ้ยยิบตาใหญ่เลย มามาเปิดไฟ ชื่ออ้วนนี่เขาเป็นชื่อแรก ชื่อเล่นชื่อแรก ที่มาของสายไหมก็คือขนเขาเนี่ยดูสิ อย่าเลียมือแม่มีครีมลูก ไม่ได้ทาน้ำมันมะพร้าวเลียไม่ได้นะคะ ขนเชอรี่นี่แบบฟูเยอะมากเลยนุ่มอ่ะ กดไปนี่แบบโอ้โหเลียไม่ได้
Buono, buono.
<laughs> รักแม่อยากเลียครีม ยังไม่ได้อะค่ะ
ไม่ว่าอะไรนะซุปหมู
เฮ้ยกินอะไรอะนายอะ
ลองกินข้าวกับซุปหมูอะนาย
ที่เราทำไว้ใช่ไหมอะนาย
ใช่แล้วนาย
นี่มันคือกระดูกหมูกับผักกาดดอง
ต้องคือ
เอ้ย
ผักกาดดองอะ
แตงกวาดอง
ว้าวผักกาดดองอย่างนี้เรียกนายเราไม่รู้มาก่อนเลย
เราใช้แทนการเราพูดผิด นายต้องชิมไข่เจียวด้วยนะ
ชิมไปแล้วนายไม่อร่อยเลยนาย
เราว่าไง
ไม่อร่อยเลย
เพราะนายไม่ชอบกระเทียมนายชอบหัวหอม ปากนายเหม็นมากเวลานายกินหัวหอม
ออกจะหอมกินไม่ต้องหาแต่ฉันเหม็น